นะฮะก็มีแต่วัยรุ่นร้องได้นะเพลงนี้เพราะแฟนคลับเราส่วนมากก็เป็นวัยรุ่นอยู่แล้วด้วย
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่าแก้ร้อนนะตอนนี้ได้มา
จ้า จ้า
ไปละไปละอ่ะ
ให้ผอ.มานี่ ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นเหรอ เอานิดเดียวพอนะ
นิดนึงก็ได้คิดถึง
กันนิกาอยู่ไหนใช่ไหม กัน นิกาอยู่ไหน พอไหม อีกหน่อยหนึ่ง อีกนิดนึงนิดนึง
แม่ลุงรักนะคะ 200นะคะ
หัวใจ โอเคนะ โอเคนะเอานิดเดียว
แม่อังคณาวรเพียรซี
ครับผม
แม่ลุงรัก200แม่มาริวัน
ได้ ไหว
แม่มาริวัน500นะ
เดี๋ยววันที่8เอายาวๆเลยนะได้ จะได้พกปอดมาด้วย
อ่ะ
หยุดหนึ่งวันพรุ่งนี้หยุดหนึ่งวันก็ไม่ได้หายดีหายอะไรหรอก
เอาไป บวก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  ขอบคุณทุกคนนะคะ
ไป เดี๋ยวไปกันต่อกับเพลงคลื่นนะจ๊ะ
เอาไปคืนต่อนะแม่ เห็นของทุกคนนะแม่หนูไม่ได้อ่านหนูมัวแต่นั่งร้องไห้ไง แต่หนูจดทุกคนแล้วนะให้แม่อังไปจดละไม่ไหวละ
คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ
เอาแล้วขอบคุณนะคะ
คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลไกลกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกล
ครูพัฒ 400ค่ะขอบคุณครูพัฒนะคะ
ไกลทั้งที ให้เจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสา ให้รอยช้ำจางหายให้สายสวยดังเดิม
พอแล้วขอบคุณมากขอบ
แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันทั้งนี้ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ถูก
พรุ่งนี้ได้พัก1 วันจ้า
ไม่ต้องทำอะ อะไรก็ช่าง ให้เธอเพียงรักมันก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่เต็มใจ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย เหมือนคลื่นที่คอยสาด
ล้มอีก ล้มอีก
ให้รอยช้ำจางหายให้สายได้สวยดังเดิม
แม่มานิดเพิ่ม 200
แค่ปล่อยฉันหิวใจของเธอได้ไหม
น้าปลาร้องไห้เพราะสงสารน้องถูกค่ะ
ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ
200 นะ
ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ พัฒนาการดีเยี่ยม ก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหายให้สายกลับสวยได้ดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี
แม่วิภา 200ค่ะขอบคุณนะคะ
แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ
สวัสดีวิภานะจ๊ะ
ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดี
แม่มูลกะหลาดยายโย 200ค่ะขอบคุณนะคะ
ใจ ขอบคุณครับนะครับจบไปกับเพลง
น้อง